สวัสดีค่ะ ดิฉันปราณปรียาโสณโชติ อุปนายกสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย คนที่สอง ผู้รับชมสื่อวิดีทัศน์นี้ ควรปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติด้านสาธารณสุข สำหรับพนักงานหรือผู้ให้บริการดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง สังเกตอาการตนเองสม่ำเสมอ หากมีไข้ ไอ จาม มีน้ำมูก หรือเหนื่อยหอบ ให้หยุดปฏิบัติงาน แจ้งหัวหน้างาน และพบแพทย์ทันทีค่ะ ข้อสอง สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า สำหรับผู้ให้บริการที่ต้องใกล้ชิดกัน ระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการ รวมทั้งสวมชุดปฏิบัติงานที่สะอาดครั้งที่ให้บริการค่ะ ข้อสาม หมั่นล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ และหลังการสัมผัส หยิบจับสิ่งของหรือจุดที่มีการสัมผัสร่วมกัน หลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ตา ปาก จมูก โดยไม่จำเป็น ข้อสี่ การเก็บผ้าปูเตียง ปลอกหมอน เสื้อผ้าใช้แล้ว ผ้าขนหนู ให้ม้วนออกห่างจากตนเอง และไม่ควรสะบัดผ้า เพราะจะทำให้เกิดการฟุ้งกระจาย ข้อห้า งดหรือหลีกเลี่ยงการพูดคุยเกินความจำเป็น ขณะให้บริการ และห้ามรับประทานอาหารในพื้นที่ให้บริการ
ดิฉัน อาจารย์อาจารีหุ่นดี เป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทย วัดราชบุรณะจังหวัดพิษณุโลก เป็นผู้อำนวยการศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ จังหวัดพิษณุโลก วันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนวดตอกเส้นเพื่อสุขภาพค่ะ นวดตอกเส้นนี้มีมาประมาณสามร้อยกว่าปี เป็นภูมิปัญญาไทยล้านนาของทางภาคเหนือค่ะ ซึ่งอาจารย์ได้เรียนมาจากจังหวัดลำพูน ตำบลป่าซาง เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดกันมาจากบรรพบุรุษรุ่นต่อรุ่น จนถึงปัจจุบัน อาจารย์เรียนตอกเส้นจากพ่อหมออินทร์หอยแก้ว ซึ่งเป็นหมอพื้นบ้านที่นั่นค่ะ การตอกเส้นจะมีอุปกรณ์อยู่นะคะ แต่ละอาจารย์แต่ละหมอจะมีรูปแบบไม่เหมือนกัน ไม้นั้น นิยมใช้กันในไม้ฟ้าผ่าไม้ที่โดนฟ้าผ่าตายเอามาทำไม้ค้อนและลิ่ม แต่ ถ้าไม่มีไม้ฟ้าผ่าก็อาจจะใช้ไม้ที่ เป็นสิริมงคลเช่นไม้แก่นมะขามแก่นคูนหรือเขาสัตว์ ได้ค่ะจุดเด่นของการตอกเส้นคือเสียงนะคะเสียงของไม้กระทบกัน แล้วก็ ตอกนวดเนี่ยถ้านวดไปมากๆอ่ะบางทีจะจะเหมือนเจ็บแต่ตอกเส้นเราใช้แรงสั่นสะเทือนเฉยๆจะไม่รู้สึกเจ็บแต่เมื่อเสร็จแล้วจะรู้สึกโล่งไปทั้งตัว โล่งไปทั้งตัวส่วนที่เป็นอยู่อ่ะมันจะไม่หายในทันทีนะคะประมาณยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงน่ะก็จะรู้สึกดีหรือหรืออาจจะหายไปเลยในที่สุดนวดจากเบากลางหนัก ก็เหมือนกันค่ะลงจากเบาก่อนน้ำหนักเบาก่อนเบาพอพอพอให้เขาจับความรู้สึกได้แล้วก็ลงไปเรื่อยๆจนหนักจนหนักคือว่าหมายถึงว่าเขามีอาการหนักมาแต่ไม่สมควรรุนลงรุนแรงเอาได้หลายเที่ยวดีกว่า ไปมาได้หลายเที่ยวเขาจะรู้สึกผ่อนคลายและก็ดีขึ้นค่ะตอกเส้นเสร็จแล้วเราควรจะใช้อุ้งมือเก็บคลายส่วนที่เราตอกไปแล้วค่ะผลดีของการตอกเส้น คือ ช่วยให้พังผืดที่หนากระจายออกหินปูนหลุดออกแล้วก็กล้ามเนื้อที่แข็งตึงก็จะอ่อนนิ่มเบาลงข้อควรระวังในเรื่องตอกเส้นนะคะจะมีอยู่ผู้ที่มีความดันโลหิตสูงให้ระวังในการตอกจะทำรุนแรงเกินไปจะทำให้เส้นเลือดฝอยแตกและเป็นอัมพฤกษ์ได้ค่ะ โรคหัวใจ ก็อย่าตอกรุนแรงให้ตอกด้วยความระมัดระวังจะทำให้การไหลเวียนของเลือดไปสูบฉีดหัวใจทำให้ช็อกได้นะคะ คนเป็นมะเร็งจะไม่สมควรตอกเลย เป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกผุกระดูกบางก็ให้ตอกระวังคืออย่าตอกตามข้อมากนักจะเป็นอันตรายค่ะ เราจะกระตุ้นกล้ามเนื้อให้รู้ตัวก่อนนะคะเจ็ดจุดค่ะ จุดที่หนึ่ง ตรงสะบักจุดที่สองกลางหลังจุดที่สามช่วงเอว จุดที่สี่สะโพก จุดที่ห้า กลางน่องจุดที่หกกลางน่องตรงนี้ค่ะจุดที่เจ็ด ส้น ต่อไปเราจะทำงานนะคะจะไล่ลง ไล่ลงตามแนวนี้แนวที่หนึ่งที่สอง ทำแบบนี้ สิบถึงสิบห้าเที่ยวหรือแล้วแต่อาการที่เป็นค่ะ จังหวะที่สองจะมีอีกนะคะ เมื่อกี้เราลงใช่ไหมคะอันนี้เราจะสไลด์ลงข้างตัวค่ะ สำหรับที่คนที่เป็นสะบักติดนะคะ ลงข้างตัวค่ะ อันนี้ก็สิบถึงสิบห้าเที่ยวเหมือนกัน ต่อไปแล้วก็เราอาจจะผ่อนคลายค่ะ ค่ะ อันนี้จบด้านหลังด้านบนนะคะ แนวนอนคว่ำจะมีแนวเดียวนะคะ แต่ตอกให้ทั่วกล้ามเนื้อได้ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นพวกตะคริว ตะคริวน่องจะดีมากค่ะ ข้ามเข่านะคะ ลงมาตรงน่องค่ะ ตอกให้ทั่วฝ่าเท้าค่ะ ตอกทุกนิ้วนะคะ ตอกได้ทั่วนะคะ ไม่มีผิดค่ะ ตอกนิ้วทุกนิ้วค่ะ จบค่ะ ไม้อันนี้นะคะ จะใช้ในอาการที่มีกระดูกทับเส้นหรือปวดหลัง มันจะสี่ขานี้จะจะครอบกลางหลัง จะทำให้หินหินปูนกระเทาะออกได้ง่าย หรือพังผืดที่ติดอยู่จะหลุดออก ดูวิธีจับไม้กับวิธีคลำร่องกระดูกนะคะ ไม้ดูคลำร่องกระดูกใช้สองนิ้วคลำอันนี้กระดูกนะคะ ไม้จะอยู่ข้อมกระดูกค่ะ ข้อมกระดูก ใช้สองขาแล้วนะคะ อันนี้สะบักจมค่ะสะบักติด ใช้สองขาแล้วนะคะ ดูนะคะใช้สองขานะคะ แยกชายโครงกับพังผืด หินปูน ทำสิบหรือสิบห้าเที่ยวเหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นแขนนะคะ แล้วช่วงช่วงว่างของข้อต่อค่ะ ตอกลงตามแนวกล้ามเนื้อค่ะ จะมีแนวเดียวนะคะ จะมีแนวเดียวค่ะ ข้ามศอกค่ะ หลังมือเบาๆนะคะ ตอกตามข้อพวกนิ้วติด นิ้วล็อก หินปูนเกาะ จบค่ะ เริ่มจาก โค้งคอค่ะ เบาๆนะคะ ขึ้นมาบ่า ขึ้นมาบ่าไหล่ จบค่ะ ข้ามเข่าค่ะ จบค่ะ เยี่ยมแขน จบนะคะแขน ค่ะ จบค่ะ ใช้มือเท้า โอเค